และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยวิทยุของรัฐสภาของเราได้จัดรายการที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของบ้านเมืองสุจริตนะครับแน่นอนการพบผู้ชมและผู้ฟังครั้งนี้เนี่ยนะฮะในส่วนของรัฐสภาสถาบันพระปกเกล้านะครับคุณผู้ชมก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยนะฮะร่วมกันในการตระหนักและก็ปลูกฝังในเรื่องของโครงการบ้านเมืองสุจริตนะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากสสดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้มีการพูดถึงเรื่องของโครงการบ้านเมืองสุจริตนะครับหลังจากที่เข้าร่วมจัดรายการพบผู้ฟังและผู้ชมผ่านทางวิทยุรัฐสภาตอนที่ชื่อว่าเสริมสร้างบ้านเมืองสุจริตนะครับโดยดร.อิสระได้บอกว่าได้เห็นจากการทำงานเป็นระยะเวลานานของประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือคุณชวนหลีกภัยมีความห่วงใยต่อสภาพความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งหากเป็นเช่นนี้นะครับการเมืองก็จะไปในทิศทางที่แย่ลงจึงคิดว่าควรจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นกับสังคมไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเยาวชนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตจึงมีการจัดทำโครงการบ้านเมืองสุจริตเกิดขึ้นในขณะนี้โดยเป็นการขอความร่วมมือจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสถาบันพระปกเกล้าได้จัดทำโครงการแล้วครับและมีผู้แทนจากกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษาและสื่อมวลชนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมโดยความคาดหวังก็คือการสร้างความตระหนักรู้ในทุกระดับให้กับองค์กรเหล่านี้เผยแพร่ความคิดที่เกี่ยวข้องกับความสุจริตรวมไปถึงให้ครูและอาจารย์นะครับได้มีการสอนและตระหนักถึงในเรื่องของความสุจริตเข้าไปในวิชาที่สอนอยู่เป็นการปลูกฝังเด็กและเยาวชนโดยไม่ต้องมีหลักสูตรใหม่นะครับ นอกจากนี้สถาบันพระปกเกล้ายังได้จัดทำคู่มือที่รวบรวมเป็นหลักสูตรสุจริตในภาคปฏิบัติและแจกจ่ายไปยังสถาบันการศึกษาต่างๆแต่เนื่องจากสถาบันการศึกษามีจำนวนมากไม่สามารถที่จะแจกจ่ายได้อย่างทั่วถึงจึงมีการดำเนินโครงการประกวดคลิปวิดีโอบ้านเมืองสุจริตเกิดขึ้นเพื่อให้เยาวชนเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่สนใจส่งคลิปเข้าประกวดนะครับซึ่งเป็นการสื่อสารให้กับคนรุ่นเดียวกันเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและเข้าถึงได้ง่ายด้วยต่อมานะครับก็มีคุณมงคลบางประภานะครับที่เป็นสื่อมวลชนในฐานะอนุกรรมการเผยแพร่องค์ความรู้และปลูกจิตสำนึกบ้านเมืองสุจริตได้มาพูดถึงหลักเกณฑ์วิธีการให้คะแนนของกรรมการโดยบอกนะครับว่าจากสถานการณ์และระยะเวลาที่มีจำกัดผลงานที่ส่งมากว่า100ผลงานเนี่ยถือว่ามีคุณภาพในระดับที่น่าชื่นชมเลยทีเดียวทั้งนี้จากความตั้งใจมีการเรียบเรียงแนวคิดต่างๆสะท้อนออกมาในมุมมองของเยาวชนบอกว่าบ้านเมืองสุจริตนั้นเป็นอย่างไรซึ่งหลักเกณฑ์การให้คะแนนจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับคุณผู้ชมส่วนที่1คะแนนจากกรรมการ75คะแนนแบ่งออกเป็นบอกว่าเนื้อหาเนี่ยตรงกับวัตถุประสงค์ของโครงการในการขับเคลื่อนบ้านเมืองสุจริตได้หรือไม่จำนวน20คะแนนนอกจากนี้ก็มีเทคนิคของการเล่าเรื่อง20คะแนนนะครับความคิดสร้างสรรค์ความแปลกใหม่และความน่าสนใจ25คะแนนคุณภาพของการผลิตมีในส่วนนี้10คะแนนนะครับ และในส่วนที่2อันนี้ก็สำคัญเลยทีเดียวหากคุณผู้ชมจะมีส่วนร่วมง่ายๆนะครับก็เข้าไปที่ Facebook ไปกดไลค์กดแชร์ที่เรียกว่าคะแนน Popular Vote ละครับการกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะให้คะแนน25คะแนนนะครับ ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนทุกคน ร่วมกันเป็นกรรมการในการโหวตให้คะแนนผลงานที่เข้ารอบ สิ่งที่สำคัญก็คือดูแนวคิดของเยาวชนที่ต้องการสะท้อนผ่านคลิปวิดีโอต่างๆ ถือว่าเป็นหัวใจในการทำงานในครั้งนี้ ในเรื่องของบ้านเมืองสุจริต เรื่องของการมีส่วนร่วมให้เกิดบ้านเมืองสุจริตได้ต่อไปแล้วครับ